จะอุทิศบุญกุศลเมื่อไหร่ก็ได้และการอุทิศบุญกุศลหรือการแผ่เมตตานั้น พระองค์บอกว่าต้องตั้งจิตให้ปราศจากอกุศลก่อนเพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนวิธีแผ่เมตตาไว้จิตต้องปราศจากนิวรณ์หรืออกุศลนะอ่าจากนั้นทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยเขาสงสัยถามพระเจ้า <coughs> ว่า พวกพราหมณ์เนี่ยชอบการให้ทาน และการให้ทานเนี่ยของเขากับญาติที่เขาตายไปเนี่ยมันจะถึงหรือไม่ นะ พระเจ้าตอบว่าถึงในฐานะและไม่ถึงในอาฐานะ นะชานุโสนีพราหมณ์ถามต่อว่าฐานะคืออะไรอาฐานะคืออะไรใช่ไหม พระเจ้าบอกว่า ถ้าเขาไปเป็นเทวดาเทวดามีอาหารของเทวดา ทานนี้จะไม่ถึงนี่คืออาฐานะ ถ้าเขาไปเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์มีอาหารของมนุษย์ไม่ถึงอยู่เหมือนกัน ถ้าเขาไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรกไม่ถึงอยู่เหมือนกันเขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานไม่ถึงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเปรตก็มีอาหารของเปรตและมีอาหารของเราที่ให้ไปอุทิศไปถึงในกรณีของเปรต ชานุโสนีพราหมณ์ถามต่อว่า แล้วถ้าญาติผู้ล่วงลับของดิชาของเขาเนี่ยนะอ่าไม่ไปเป็นเปรตแล้วใครจะได้ ผู้เจ้าบอกว่าญาติเหล่าอื่นของเธอที่เป็นเปรตก็จะได้ ยังไม่พอนะเขาถามต่อเห็นไหมเขามีความแยบคายในการถาม เขาถามต่อว่าแล้วถ้าญาติที่เขาล่วงลับไม่เป็นเปรตและญาติเหล่าอื่นก็ไม่เป็นเปรตใครเล่าจะได้ น่าเห็นไหม พระเจ้าบอกว่าในสังสารวัฏที่เกิดมายาวนานนี่เนี่ยญาติของเธอแม้สักเหล่าหนึ่งที่ไม่เป็นเปรตไม่มีเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ต้องมีสักคนหนึ่งใช่ไหมอ่าและอย่างน้อยการทำทานนั้นเธอก็ได้ เป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่
อะไรต้องเอ่ยชื่อไหมคะอย่างบางคนบอกว่าถ้าเกิดทำให้แม่ก็ต้องนึกถึงแม่
อือฮึ อ๋อ อือฮึ
อันนั้นหรือว่าถ้าสำหรับสัตว์ทั่วไปแม่จะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมคะ
กลับไปสู่ที่พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมโยมตั้งเจตนาถึงใครคนนั้นได้ นะโดยปกติแล้วพระเจ้าก็ให้อย่างไม่มีประมาณนะการแผ่เมตตาเอ่ยนี่ก็ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างไม่มีประมาณหรือโยมจะเจาะจงก็ได้แล้วแต่ นะ
เคยมีคนถามมาค่ะว่าสมมติว่าเขาทำแท้งไปใช่ไหมคะแล้วเขาก็อุทิศส่วนกุศลให้กับลูกเพราะเขารู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ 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 อ่าฮะ
ประเด็นคือว่าถ้าเขารู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ได้มีเจตนาเนี่ยที่เราพูดถึงเรื่องข่มขืนแล้วมีลูกเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
แล้วเนี่ยอันนั้นก็คือทำให้เขาก็เกิดอกุศลตลอดก็คือสร้างกรรมแต่ขณะเดียวกันเขาก็ใส่บาตรทุกวันเพื่อให้เพื่อเด็กคนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ใช่ อ่าฮะ
มันก็เหมือนกันสองอย่างอันนึงคือตอกย้ำอันนึงคือทำบุญไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
อันนี้มัน
คือคือในเรื่องของการตอกย้ำความคิดตัวเองเพราะเขาไม่ละนันทิคือความเพลินแม้เป็นอกุศลก็ตาม เราต้องละกุศลก็ตามเราก็ต้องละต้องละทั้งคู่เพลินเนี่ยใช้ได้ทั้งกุศลและอกุศลใช่ไหมเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องละแค่ละความเพลินจิตหลุดพ้นได้แล้ว ในบางสิ่งบางอย่างแม้มันไม่เป็นบาปแต่โยมไปคิดว่ามันเป็นบาปมันก็เป็นอกุศลเป็นความทุกข์ในจิตในใจของเรา พระเจ้าจึงบอกว่าการเข้าใจผิดว่าวินัยไม่ใช่วินัยไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัยอาสวะก็เกิดขึ้นได้
อืม
เพราะมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม นั้นเราปรับเป็นสัมมาทิฏฐิว่าอารมณ์ทุกอารมณ์เราละความเพลินเราโยนทิ้งหมดปล่อยวางใช่ไหม
อย่างนี้คะก็ไม่จำเป็นต้องใส่บาตรให้ให้เด็กในท้อง
ส่วนการใส่บาตรนั้นการทำทานพระเจ้าสอนให้ทำอยู่แล้วจาคะเสียสละการให้และถ้าเราตั้งจิตอุทิศซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเกิดเป็นอะไรถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเขาก็ได้แต่ถ้าเขาไม่เกิดเป็นเปรตอย่างน้อยญาติเหล่าอื่นของเราที่ยังเป็นเปรตก็ได้เห็นไหม
ก็ไปถามแทนท่านผู้ชม
อ่า